สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่จะมาทดสอบถึง ทิศทางลมนะครับของ windshield หน้าของที่เราเห็นกันอยู่นี่ก็ครับก็เป็นของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ แต่ว่ามาดัดแปลงใส่ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ เรามาดูกันเลย อย่างเครื่องที่ผมใช้ก็จะเป็นเครื่อง ฉีดน้ำนะครับแรงดันสูงนะครับ ฉีดผ่านเรามาดูกันเลย อันนี้ก็เป็นฝอยละอองธรรมดานะครับพอมาโดน windshield ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแตกออกนะครับ เวลาเราขับขี่ไปมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมาดูด้านหน้ากัน น้ำมันก็จะพุ่งออก ทั้งข้างบนทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับ อ่านี่ก็จะเป็นความแตกต่างของวินชิวเดิมกับวินชิวตัวใหม่ที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ดูใหม่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับหวังว่าไม่ จะเป็นสาระไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจโดยการ subscribe ให้ด้วยแล้วกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ